สี่ วิธีสร้างตัวตนสร้างเงินได้เลย ใครที่เป็นมือใหม่ที่ต้องการอยากจะเริ่มต้นทำออนไลน์แล้วสร้างเงินได้เลย ให้เอา สี่ วิธีที่ครูให้วันนี้ไปลงมือทำ หนึ่ง แก้ปัญหาที่ร้อนแรงให้กับผู้คน คุณต้องรู้ว่าตอนนี้คนมีปัญหาอะไร คนอยากแก้ปัญหาอะไรที่เป็นปัญหาที่ร้อนแรงและเร่งด่วนที่เขาต้องการจะแก้ ให้คุณไปสร้างตัวตนแล้วทำคอนเทนต์ออกมาสอนวิธีแก้ปัญหาสิ่งเหล่านั้น พร้อมกับขายสินค้าของคุณ ขายคอร์สของคุณตอนท้าย โดยปัญหาที่ร้อนแรงไม่จำเป็นต้องปัญหาที่คนจำนวนมากต้องการจะแก้ไข ขอเพียงแค่มีคนบางกลุ่มที่เขาต้องการแก้ปัญหานั้นอย่างเร่งด่วน แล้วคุณเข้าไป support เขาด้วยการออกมาสอน ออกมาให้ความรู้วิธีการแก้ปัญหาให้กับเขา คุณก็สามารถที่จะสร้างตัวตนและสร้างเงินได้ เช่น วันนี้คนชอบถามคุณเรื่องอะไร มีคนชอบถามคุณเรื่องอะไร แล้วคุณมีความรู้นั้นไหม ถ้าคุณมีความรู้เรื่องนั้น ให้คุณเอาความรู้เรื่องนั้นออกมาสอนวิธีการแก้ปัญหาให้กับเขา แล้วขายสินค้าของคุณ ขายบริการของคุณ ขายคอร์สของคุณตอนท้าย โดยที่คุณไม่จำเป็นต้องเป็นผู้เชี่ยวชาญหรือเป็น expert ขอเพียงแค่คุณรู้เรื่องนั้น แล้วคุณเอาออกมาสอน เอาออกมาช่วยแก้ปัญหาให้กับเขา แล้วค่อยพัฒนาตัวเองขึ้น คุณก็จะเป็นหนึ่งคนเลยที่สามารถสร้างตัวตนแล้วสร้างเงินได้สอง ความต้องการ คุณต้องรู้ว่าปัญหานั้นมีคนต้องการไหม ถ้าคุณรู้ว่าปัญหานั้นมีคนต้องการที่อยากจะแก้ไข คุณก็ออกมาสร้างคอนเทนต์ ออกมาสร้างตัวตน ด้วยการออกมาให้ how to วิธีการแก้ปัญหานั้นให้กับเขา แล้วคุณขายสินค้า คุณขายบริการของคุณตอนท้าย เช่น คุณออกมาสอนวิธีการขายอสังหา วิธีการขายบ้าน โดยที่ไม่ต้องมีบ้านแต่สร้างรายได้หลักแสนต่อเดือน คนที่ต้องการอยากจะสร้างเงินจากการขายอสังหาขายบ้าน โดยที่ไม่ต้องมีบ้านมีอสังหาเป็นของตัวเอง เขาก็จะมาเรียนรู้จากคุณ พอคุณให้ความรู้วิธีการขั้นตอนการที่จะทำให้เขาขายอสังหาได้ โดยที่ไม่ต้องมีอสังหาเป็นของตัวเอง ไม่ต้องมีบ้านเป็นของตัวเอง แล้วคุณขายคอร์สให้กับเขา สำหรับคนที่ต้องการอยากจะเรียนรู้และสร้างเงินจากการขายอสังหาเก่งๆ คุณก็จะเป็นหนึ่งคนที่สร้างตัวตนและสามารถสร้างเงินได้ สาม ยกระดับอะไรบางอย่างให้กับเขา วันนี้การที่คุณออกมาสร้างตัวตนด้วยการออกมาสอนด้วยการออกมาให้ความรู้มาให้ how to ต่างๆ คุณต้องคิดอยู่เสมอว่าสิ่งที่คุณออกมาสร้างตัวตน มันช่วยยกระดับอะไรให้กับเขาได้บ้าง มันสร้างประโยชน์อะไรให้กับเขาได้บ้าง เช่น เขาไม่มี skill แล้วทำให้เขามี skill ในเรื่องนั้น หรือเขาไม่มีอาชีพ แล้วทำให้เขามีอาชีพทำให้เขาสร้างรายได้ได้ ถ้าคุณสร้างตัวตนด้วยการออกมาสอนออกมาให้ความรู้ แล้วคุณยกระดับให้ชีวิตเขาดีขึ้น เขาจะกดติดตามคุณ แล้วคุณขายสินค้าของคุณขายคอร์สของคุณต่อท้าย มันจะทำให้คุณสร้างตัวตนและสร้างเงินได้เลย สี่ คุณต้องพัฒนาตัวเองอยู่เสมอ วันนี้คุณออกมาสร้างตัวตนออกมาให้ความรู้ คุณจะหยุดแค่นั้นไม่ได้ คุณต้องพัฒนาตัวเองให้มีความรู้ในเรื่องนั้น ความเชี่ยวชาญในเรื่องนั้นมากขึ้นมากขึ้น ด้วยการไปเรียนรู้เพิ่มเติม แล้วเอามาสอนเอามาให้เขา มันจะทำให้เขาเกิดความเชื่อมั่น ความไว้ใจในตัวคุณ เพราะทุกครั้งที่เขามาเรียนกับคุณ เขาจะได้ความรู้ใหม่ๆที่มันเหนือกว่าเดิมทุกครั้งทุกครั้งไม่ว่าจะเป็นความรู้เกี่ยวกับทักษะต่างๆ ความรู้เกี่ยวกับสินค้าของคุณ คุณต้องพัฒนาตัวเองให้เก่งขึ้นให้เป็นผู้เชี่ยวชาญในเรื่องนั้น แล้วมันจะทำให้คุณเป็นหนึ่งคนเลยที่สร้างตัวตนแล้วสร้างเงินได้ ถ้าวันนี้คุณเป็นหนึ่งคนที่เป็นมือใหม่ที่อยากจะสร้างตัวตนแล้วสร้างเงินได้เลย วันนี้ครูไก่โต้งมีคอร์สออนไลน์มือใหม่จากศูนย์สู่มือโปร จากราคาเต็ม หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย วันนี้ครูไก่โต้งให้ราคาพิเศษ เจ็ดพันเก้าร้อย สำหรับคนที่ต้องการอยากจะเริ่มต้นสร้างตัวตนแล้วสร้างเงินได้เลย ใครสนใจทักมาที่ ไลน์ แอดของครูไก่โต้งที่ขึ้นไว้ได้เลยนะครับ ในคอร์สนี้คุณจะได้เรียนตั้งแต่การเปิดช่อง การแต่งรูปเพื่อโพสต์ขาย การตัดต่อวิดีโอ การถ่ายคลิปวิดีโอ การค้นหาตัวเอง การสร้างตัวตน การสร้างแบรนด์ให้ขายได้ตั้งแต่ครั้งแรก การคิดคอนเทนต์ การทำคอนเทนต์อย่างไรไม่ให้ตันและขายได้ การไลฟ์ การทำการตลาดบนออนไลน์ที่ทำให้คุณไม่ต้องไปแข่งเรื่องราคา เทคนิคการปิดการขายผ่านไลฟ์และผ่านคลิปวิดีโอของคุณ ใครต้องการอยากที่จะสร้างตัวตนแล้วสร้างเงินได้เลย ทักมาที่ ไลน์ แอดของครูไก่โต้งที่ขึ้นไว้ได้เลยนะครับ เพื่อรับโปรโมชั่นพิเศษ